ถามว่าอนาคต Health Coach ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร จะเป็นที่ต้องการของตลาดหรือไม่ ก็บอกอย่างนี้ค่ะว่าดูที่องค์ประกอบหรือองค์รวมนะคะ วันนี้เราต้องยอมรับว่า กระแสหรือว่าเทรนด์ของสังคมเนี่ยผู้สูงวัยเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นแปลว่าคนจะอายุยืน แต่ไม่รู้ว่าอายุยืนอย่างเดียวแล้วสุขภาพจะดีหรือเปล่านะคะสองรัฐบาลมีนโยบายชัดเจนที่ประกาศออกมาต่อสู้กับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ รัฐบาลให้การสนับสนุนอย่างมาก ที่จะทำให้คนป่วยโรคเบาหวานความดันหรือคอเลสเตอรอลหรือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมลดลง เพราะตระหนักว่า งบประมาณของภาครัฐที่ลงไปกับการรักษาเยียวยาและดูแลคนกลุ่มนี้มหาศาลมากค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งสังคมผู้สูงวัย ทั้งนโยบายของภาครัฐที่รับรอง รวมไปถึงผู้คนหรือเป็นเทรนด์ของสังคม ที่ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพ ท่านสังเกตได้เลยค่ะ คนกินคลีนมากขึ้น คนออกไปวิ่งท่านเห็นไหมคะ โอ้โห วิ่งเพื่อสุขภาพกันเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นคนก็ตื่นตัวที่จะดูแลสุขภาพ องค์รวมของสังคมแบบนี้แหละค่ะ ที่จะต้อนรับคนที่มีความรู้เรื่องของสุขภาพอย่างแท้จริง วันนี้ Health Coach ในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองหรือ Certify อาจจะยังไม่เยอะ แต่กบเชื่อว่าภาครัฐก็ทำงานเต็มที่ที่จะปั้น Health Coach หรือคนที่เป็น Lifestyle Coach เพิ่มขึ้น จากที่กบได้ศึกษาจากที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ทำนะคะ แต่ว่าในฐานะของภาคเอกชนอย่างพวกเรา เราก็เห็นว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือหรือ support องค์กรของรัฐได้ ถ้าวันนี้เรามีมาตรฐานของการสอนคนให้รู้จักเรื่องของสุขภาพอย่างแท้จริง ให้ทางออกคนได้จริงๆ และมีทักษะการสื่อสารที่สามารถสื่อสารกับผู้คน และทำให้ผู้คนทำตามได้จริงๆ กบเชื่อว่าองค์รวมแบบนี้อนาคตยั่งยืนแน่นอนค่ะ เราจะดูผลของการถ้าหนึ่งบ้านวันนี้ลองนึกถึงนะคะหนึ่งบ้านบ้านหนึ่งหลังมี Health Coach หนึ่งคน ท่านคิดว่าบ้านหลังนั้น ผู้คนจะสุขภาพเป็นแบบไหนคะ Health Coach ก็จะเป็นคนชวนคนมีมีพฤติกรรมดีๆให้กับตัวเอง พาคนออกกำลังกายดูแลเรื่องอาหารการกิน คิดบวกสื่อสารกันดีๆกบว่าหนึ่งบ้านหนึ่งหลังมี Health Coach หนึ่งคน กบว่าบ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านที่โชคดีมากนะคะ แล้วถ้าสังคมบ้านหนึ่งหลังชุมชนหนึ่งชุมชนมี Health Coach เพิ่มขึ้น ท่านว่าชุมชนนั้นจะเป็นชุมชนที่แข็งแรงไหมคะ และถ้าชุมชนหลอมรวมกันเป็นสังคมสังคมหนึ่ง ที่มีคนมีความรู้เรื่องของสุขภาพ ตระหนักเรื่องของสุขภาพ เลือกกินเลือกนอนเลือกอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านว่าอนาคตประเทศไทยจะเป็นอย่างไรคะ ดังนั้นกบยืนค่ะ กบยืนที่จะสร้าง Health Coach ในประเทศไทย เราเพิ่งเริ่มต้นค่ะ แต่กบมั่นใจมากว่าอนาคต ห้า ปี สิบ ปี การเป็น Health Coach จะเป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับ และมองหาคนที่เป็นมืออาชีพเท่านั้นค่ะ